สวัสดีค่ะ วันนี้มางานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ มีบริษัททัวร์มาออกบูธกันมากมายค่ะ ในงานยังมีอาหารการกินมากมายที่น่าอร่อยด้วย เราเข้าไปชมในงานกันค่ะ บูธการท่องเที่ยวของมาเก๊าตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ น่าถ่ายรูปจริงๆเลยนะคะ มาเดินเที่ยวโซนอาหารค่ะ มีสินค้าโอท็อปมากมายเลยนะคะ อาหารพื้นบ้านค่ะ โซนนี้เป็นโซนอาหารนะคะ มีลูกค้าเดินเที่ยวชมในงานกันมากมายเลยค่ะ ร้านนี้ขายคอฟเฟิลค่ะ มีคอฟเฟิลแต่งหน้าสวยงามน่ากินมาก มีหน้าต่างๆมากมายเลยนะคะ ซื้อกลับบ้านไปด้วยค่ะ หน้ากล้วยนูเทลล่าค่ะ หมูยอร้านนี้อร่อยมากค่ะ เขาให้ชิมฟรีนะคะ พอชิมแล้วติดใจซื้อกลับบ้านเลยค่ะ รสกะเพราอร่อยจัดจ้านเลยค่ะ สับปะรดภูแลนะคะ มีน้ำหวานน้ำผลไม้ปั่นด้วย ลูกค้าเดินชมงานกันมากมายเลยค่ะ บูธนี้เป็นข้าวแกงปักใต้นะคะ เข้าไปในร้านมีแกงปักใต้หลายแบบเลยนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ โซนนี้มีขนมกุยช่ายค่ะ เป็นกุยช่ายทอดนะคะ และมีกุยช่ายนึ่งแบบแป้งบางค่ะ ขนมไข่ค่ะ น่ากินมากเลย บูธนี้ขายข้าวเหนียวหมูหวานค่ะ หมูหวานกล่องเบ้อเร่อเลยค่ะ มีร้านขนมไทยนะคะ เป็นร้านบัวลอย มีสาคูสีฟ้าสีสวยน่ากินมากเลยค่ะ ชื่อร้านขนมแม่ค่ะ มาบูธนี้ขายบ๊ะจ่างนะคะ มีบ๊ะจ่างขนาดใหญ่และบ๊ะจ่างขนาดจิ๋วด้วยนะคะ ร้านนี้เป็นข้าวคาราเกะค่ะ มีเมนูให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ